อาทิตย์วันนี้รีบมาทำงานให้เสร็จไวจะได้รีบกลับบ้านดีกว่าเกือบลืมกด Work in ใน empeo ก่อน
โอ้โห Work in ใน empeo เนี่ยสะดวกสุดๆเลย ไม่ต้องเสียเวลาต่อคิวสแกนหน้าแล้ว
มาทำงานที่เรารักกันเถอะเพื่อนๆ เดี๋ยวส่งรายงานให้เด้อเหลือลูกค้าอีกไม่กี่คนแล้วอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วเย็นนี้ไปไหนต่อกันดีอะเพื่อน ถึงเวลาเลิกงานสักที เย้สวัสดี สวัสดีพวกเรา สวัสดีครับทุกคนสวัสดี เอ๊ะอย่าบอกนะว่า สวัสดีทุกคน เดี๋ยวคืนนี้เราจะต้องอยู่ปิดยอดกันให้ได้นะ เฮ้ย ได้ครับหัวหน้าเราทำเพื่องานได้อยู่แล้ว และทุกคนกด OT เข้ามาใน empeo ได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวเป็น O ฟรีแน่นอน เดี๋ยวผมสั่งพิซซ่าให้ด้วย ว้าว เย้ อย่างน้อยก็ยังได้ OT ด้วย ได้กินพิซซ่าได้กินพิซซ่า
ขอเป๊ปซี่ด้วยครับ
ได้ OT เพิ่มแล้ว
หิวแล้วครับผม
พนักงานขอ OT ง่ายๆผ่านระบบ หัวหน้าอนุมัติได้ทันทีไม่ยุ่งยาก
ใช้ empeo พนักงานกดไลค์
ใช้ empeo
หัวหน้ากด love